ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเว้ากันคือเก่าเนาะเมื่อกี้บอสโจงานเข้าเลย ไปเบิ่งอันคลิปบอสโจงานเข้าตาสงสารตารู้โตนคักเนาะ ว่าไปก็ตารู้โตนคักที่จอดรถสำหรับอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า <laughs> FC ก็ได้ อันบอสต้องลงมาขอจอดว่าซั่นแหมโอ้ยเฮ็ดบาปเราโพดเห็นว่าก็ได้ พอดหาตาเหลือหลาแฮง <laughs> อำหนักแฮงว่า เบิ่งแล้วก็หัวไปนำวันเพิ่นอันย่างลงมาถ่ายก็ใครอยู่ FC ถ่ายแซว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 อยู่เนาะ อันแต่ว่าอันเจ้าของเรือนแหม <laughs> ติดกระด้งที่จอดรถสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่นโอ้ย <laughs> หันมาเรือนข่อยก็สิถอยรถออกคือกันแหละ <laughs> ถอยรถออกให้อุ๋งอิ๋งจอดเหมือนกันแหละ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ เสียดายเมื่อคืนบ่ได้ไปเบิ่งอยู่รัตนะก็สิอยู่ห่างประมาณ หลายร้อยโลอยู่จ้ะ แต่ว่าก็จะติดเด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง เด็กน้อยไปโรงเรียนยามเช้าบัดนี้เขาใกล้สิสอบ เสียดายบ่ได้ไปเบิ่งหั้นได้ไปเบิ่งช่วงเพิ่นอั่นเฮ็ดคลิปนี่คือสิอยากหัวคักเนาะพี่น้อง โอ้ย <laughs> อยากหัวนำเพิ่นเด้